สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านทุกคนนะครับผมที่นิยมสะสมพระเครื่องนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาชมเหรียญรุ่นราชันพันล้านนะครับ เป็นทีมงานระยอง นะครับผมเนาะหนึ่งห้าเก้านะครับผมเนาะซึ่งได้จัดสร้างรุ่นนี้นะครับผมคือรูปแบบเหรียญสวยงามมากครับสำหรับรุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเก็บน่าสะสมนะครับ อ่ะเรามาดูรับดูรับชมเลยนะผมว่าน่าเก็บน่าสะสมนะครับ สำหรับรุ่นนี้ผมก็ได้แบ่งปันไปในไลฟ์สดส่วนหนึ่งแล้วนะผมเนาะผมก็จะมาอัปเดตที่เหลือ เนื้ออะไร รายการไหนบ้างครับชอบแบบไหนคือแคปรูปหน้าจอแล้วส่งทางไลน์ให้ผมเลยนะครับผมเนาะผมจะปักหมุด ไอ ดี ไลน์ขึ้นข้างบนแล้วก็เบอร์โทรนะครับผมเนาะอ่ะเรามารับชมกันเลยนะครับพี่ๆเพื่อนๆ นี่เลยนะครับพี่ๆเพื่อนๆเนาะน้องจะขอสไลด์แบบนี้เลยนะครับผมเนาะ ชอบรายการไหนจำโค้ดให้ดีแล้วส่งรูปทางไลน์ให้ผมนะครับผมขออนุญาตสไลด์แบบนี้เนาะเพราะว่ารายการนี้มันเยอะนะครับ ให้ดูทีละรายการก็คงไม่หมดนะครับผมขอสไลด์คร่าวๆแบบนี้แล้วผมจะให้ดู รูปแบบเหรียญอีกทีหนึ่งนะครับอ่าถ้าไหนอยากดูรูปเพิ่มเติมก็ส่งทาง ไอ ดี ไลน์นะผมนี่ครับคือเหรียญล่าสุดณตอนนี้เลยนะครับผมเนาะ อ่ะผมจะพามาส่องดูความละเอียดอีกทีนึงนะครับอ่ะไปดูความละเอียดกันเลยครับผม อ่ะเรามาดูกันเลยนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับรูปแบบเหรียญความสวยงามนะครับผมเนาะ ซึ่งรุ่นนี้ก็มีลงยาลุ้นลงยาสองหน้าด้วยนะครับผมเนาะลงยา masterpiece ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับผมซึ่งผมได้แบ่งปันไปแล้วเนาะไม่ได้ทำคลิปไว้ให้ดูเป็นตัวอย่างเนาะไปดูในไลฟ์สดได้นะผมมีตัวอย่างที่ว่าหน้าหลังให้ดูนะผมเนาะอ่าตอนนี้ผมจะมาทำคลิป ให้ดู รายละเอียดชัดๆอีกทีหนึ่งนะครับผมเนาะอ่าหลายท่านก็ดู รายละเอียดยังไม่เคยเห็นรายละเอียดแบบชัดๆนะผมก็ได้มาทำคลิป ให้ดูในคลิปนี้เลยนะครับเนาะอ่ะเรามาดูรูปแบบเหรียญเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผมเนาะ รูปแบบเหรียญก็จะเป็นอย่างนี้เลยครับผมรูปหลวงพ่อครึ่งองค์นะครับผมเนาะอ่าหลวงพ่อรูปหลวงพ่อครึ่งองค์แล้วจะมีครุฑถือสัตตาวุธนะครับผมเนาะถือ อย่างนี้เลยครับอย่างที่เห็นเลยนะผมเนาะดูรูปแบบเหรียญนะครับอ่าสวยงามไม่สวยงามพิจารณาเองเลยนะผมเนาะอ่ะเรามาพลิกดูข้างหลังนะครับโอ้โหเป็นไงแล้วครับผม สวยไม่สวยนะผมเนาะอ่ะพิจารณาเองแล้วกันผมจะส่องรายละเอียดให้ดูนะครับผมเนาะ อ่า นี่เลยนะผมเนาะฝั่ง ด้านซ้ายนะผมจะเป็นถุงทองนะผมเนาะฝั่งด้าน ขวาจะเป็นถุงเงินนะครับผมเนาะ ครุฑถือทั้งถุงเงินทั้งถุงทองแล้วข้างหลังก็จะเป็นพญานาคคู่แบบนี้นะครับผมเนาะ ออกแบบเหรียญได้สวยงามมากครับดูนะครับผมเนาะ เสียดายไม่ได้เอา masterpiece มาให้ดูนะผมเนาะผมได้แบ่งปัน เพื่อนสมาชิกไปแล้วนะครับผมเนาะแบ่งปัน ไปแล้วนะครับไม่ได้มีให้ดูนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับนี่ สวยงามมากนะพี่ๆเนาะไม่ต้องส่องกล้องผมก็มองว่าสวยมากนะครับรุ่นนี้ อ่ารูปแบบเหรียญคือสวยงามชัดเจนนะครับผมจัดสร้างแค่สองร้อยเก้าสิบเก้าลังนะครับผมถือว่าไม่เยอะนะครับพี่ๆเพราะว่ารายการหนึ่งสร้างไม่ถึง สองพัน เหรียญสักรายการนะเต็มที่ก็สองเก้าเก้า หนึ่งเก้าเก้า สี่เก้าเก้า ห้าเก้าอย่างเงี้ยครับ เยอะสุดก็ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญเท่านั้นเนาะแต่บางรายการนะผมเนาะคือถือว่าไม่เยอะนะในระดับนี้กับลูกศิษย์ลูกหากับ ชาวไทยก็เจ็ดสิบกว่าล้านคนนะหกสิบกว่าล้านคนนะครับผมเนาะถือผมถือว่าน้อยมากนะผมเนาะ รุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สวยงามรูปแบบน่าเก็บน่าสะสมเนาะส่วนเนื้อที่ผมให้ดูนี่คือเป็น งานอัปปาก้าซาตินนะครับพี่ๆนี่สวยไม่สวยดูเอานะผมผมอยากเอา ลงยา masterpiece ให้ดูมากครับแต่ผม แบ่งปันไปแล้วครับไม่มีรูปให้ดูเนาะอ่ะมาดูอีกเหรียญนะครับ อันนี้จะเป็นอัปปาก้าเหมือนกันนะครับ นี่นะผมเนาะ นี่จะเป็นอัปปาก้าลงยาธงชาตินะครับ อ่าลงยาธงชาติสวยไม่สวยพี่ๆพิจารณาเอาเองนะแล้วครับผมเนาะ อยู่ที่ท่านไหนชอบรูปแบบ เหรียญแบบนี้ก็ทักมาหาผมได้นะผมเนาะผมจะปัก หมุด ไอ ดี ไลน์ เบอร์โทรไว้นะครับผมเนาะนี่รูปแบบเหรียญอย่างนี้เลยนะครับ อ่านี่เป็นอัปปาก้าลายธงชาติเนาะลงยาพื้นแบบนี้นะครับพี่ๆอ่าสวยงามนะครับอ่านี่ก็จะเป็นลายเสือนะครับ น่าจะเหลือสักสองเหรียญมั้งที่ว่าลงยาเต็มแบบนี้นะครับ นี่ สวยงามไหมล่ะครับพี่ๆอ่าพิจารณาเอาตามนี้เลยนะครับผม รูปแบบเหรียญคือสวยงามชัดเจนมากเลยครับ อือหือสุดๆแล้วครับพี่ๆงานสวยคมมากเหรียญมีชีวิตอีกหนึ่งรุ่นเลยล่ะผมว่ารุ่นนี้เนาะ อ่า หนึ่งรุ่นหนึ่งรายการที่สวยงามนะครับ อือหือเม็ดตาลอยเหี่ยวย่นผิว แกะได้หมดครับความคมชัดเนี่ยคือชัดมากเนาะ อ่าคุดเนาะ สุดๆเลยครับรายการนี้แนะนำอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งรายการที่น่าเก็บน่าสะสมเนาะ อ่านี่ก็จะเป็น ชนวนนะครับผมเนาะ นี่ก็น่าจะเป็นชนวนหน้ากากชนวนทอง เอ้ยไม่ใช่พี่โอ้ขออภัยด้วยโอ้โหไปแล้วผม อ่าเป็นอัปปาก้าซาตินหน้า หน้ากากอ่า ทองทิพย์ซาตินนะครับผมเนาะอ่านี่เป็นงานหน้ากากนะครับ เหรียญจะเป็นอัปปาก้าซาตินส่วนหน้ากากจะเป็น ทองทิพย์ซาตินครับพี่เออสวยคลาสสิกอีกแบบหนึ่งนะครับผม รูปแบบเหรียญคือสวยงามนะครับ นี่นะพี่ๆพิจารณาเองแล้วกันเนาะว่าเหรียญคมไม่คมนะครับผม สำหรับผมว่าเหรียญรุ่นนี้สวยอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเก็บมากเลยดูครับผม งานคมจิ๊บเลยครับ บล็อกคมงานคมน่าเก็บน่าสะสมมากเลยครับ นี่ อยากดูรายการไหนเพิ่ม แอดไลน์ได้นะพี่ๆเนาะสำหรับท่านไหนที่ยังไม่มีไลน์น้องนะครับแอดไลน์ทักเข้ามาถามได้เลยครับว่าเหลือรายการแบบไหนรุ่นอะไรบ้างถ้าทำคลิปไปมันจะยาวนะครับ อ่าผมทำให้ดูพอประมาณแบบนี้นะครับพี่ๆ ให้ดูเป็นบางรายการให้ดูไม่หมดต้องขออภัยนี่ก็เป็นอัปปาก้าเหมือนกันเนาะอัปปาก้าลงยาแบบนี้เนาะ อ่า เอาให้ดูเนื้ออะไรล่ะอ่าอันนี้เป็นเนื้อสัตตะนะพี่เนาะเนื้อทองสัตตะนะครับ นี่สวยมากนะครับผมเนาะ ดูเลยครับ ลงยาทุกเหรียญนะครับรุ่นนี้ลงยาทุกเหรียญนะ สำหรับรุ่นนี้คือสุดๆนะครับเหรียญไหนก็ลงยานะครับ ลงยาทุกรายการนะครับ อ่าอันนี้เป็นทองทิพย์นะครับ ทองทิพย์ นี่นะครับ สวยมากนะครับเหรียญมีชีวิตอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งรายการครับโอ้โหตัวอย่างเนื้อทองคำนะครับทองทิพย์ อ่า อันนี้จะเป็นชนวนนะพี่พี่อ่าชนวนแบบนี้ก็สวยเหมือนกันครับ นี่ ชนวนก็สวยอีกแบบหนึ่งนะครับ สวยคนละแบบเนาะชนวนลงยาจีวรลงยาขอบแดง สวยนะครับชอบเนื้อไหนเก็บเนื้อนั้นนะครับ นี่นะครับ masterpiece ผมได้ปล่อยไปแล้วเสียดายมากเลยไม่ได้ทำคลิปก่อนนะครับอยากให้พี่ๆได้ดูเหรียญ มากเลยครับสำหรับ masterpiece เนาะลงยาหน้าหลังคือเต็มสูบอะครับสวยมาก นี่นะครับอันนี้เป็นชนวนเหมือนกันเนาะ ชนวนลงยาขอบขาวบนน้ำเงินนะครับ นี่ สวยมากนะครับพี่ๆสวยทุกรายการเลยแหละ ลงยางานคือสวยมากเนาะวัดกันที่ผลงานนะครับทุกวันนี้เนาะ อ่าทีมงานไหนสร้างพระสวยนะครับ ให้ผลงานเป็นการพิสูจน์นะครับสำหรับทุกวันนี้เนาะนี่ ทองทิพย์เหรียญนี้ก็สวยดั่งทองคำเลยนะครับพี่ๆอ่าอาจจะมีเสียงฝนเข้ามาหน่อยเนาะฝนกำลังตกพอดีในช่วงที่อัดคลิปนะครับพี่ๆต้องขออภัยด้วย เสียงอาจจะไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่เนาะ อืมชอบเนื้อไหน ก็ทักมาแล้วกันนะครับนี่ สวยไหมล่ะครับผมพิจารณาเองแล้วกันนะครับ นี่ โอ้โห สุดๆเลยครับผม อ่าสุดยอดมากเลยครับรุ่นนี้อ่ะมาดูงานหน้ากากดีกว่าสำหรับท่านไหนชอบงานหน้ากากนะ นี่ นี่ก็จะเป็นงานหน้ากากครับเป็นหน้ากากชุบทองเนาะชนวนหน้ากากชุบทองนะครับ นี่งานหน้ากากสำหรับท่านไหนชอบงานหน้ากากเนาะ งานหน้ากากก็จะมีแบ่งปันนะครับ นี่เป็นหน้ากากชุบทองมาดูหน้ากากชุบเงินนะครับ นี่รายการนี้จะเป็นหน้ากากชุบเงินนะครับพี่ๆสวยมากนะผมทั้งมีหน้ากากเงินหน้ากากทองนะครับ โอ้โหสวยสุดทุกรายการนะครับ อ่ะผมให้ดูตัวอย่างประมาณนี้นะพี่ๆเนาะคลิปเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับอยากดูรายการไหนก็ แอด ไอ ดี ไลน์ หรือโทรเข้ามาสอบถามนะครับผมจะขึ้นปักหมุด ไอ ดี ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรไว้ข้างบนนะครับผมเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านทุกคนนะครับผมที่เข้ามาร่วมรับชมศึกษาไปด้วยกันนะครับผมเนาะสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรอย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะครับผมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับรวยๆเฮงๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านครับผม